สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ ช่วยชูครับ วันนี้ผมก็จะมาวัดความต้านทานของหัวฉีดครับ โดยมีมัลติมิเตอร์ ใช้ในการวัดครับ เราก็ ปรับไปที่คูณหนึ่งครับ แล้วก็ เซตศูนย์ครับ ครับเราเซตศูนย์เสร็จแล้วนะครับ เราก็วัดไปที่หัวฉีดเลยครับ ได้ สิบสามโอห์มครับ สูบที่หนึ่งเสร็จแล้วครับ แล้วก็สูบที่สองครับ ได้สิบสามโอห์มเหมือนกันครับ แล้วก็สูบที่สามครับ สิบสามโอห์มครับ สูบที่สี่ครับ สิบสามโอห์มครับ ครับก็ผมก็ได้วัด ความต้านทานของหัวฉีดเสร็จเป็นเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ